สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง ยี่สิบเจ็ด October นะฮะ วันนี้ก็จะ รีวิวอีกแล้วนะครับ กับช่วงของเราคือช่วงหนูทดลองนะ วันนี้ก็จะมาทดลองกิน ตัวใหม่นะน่าจะเป็นของ wall นะครับ เออ เป็นของ wall ไม่ใช่ของเนสเล่นะ ปกติ ทุกอันที่รีวิวมาส่วนมากจะเป็นของเนสเล่ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นของ wall นะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นคนที่ถูกใจในชานมเนาะ เขาน่าจะชอบกันนะ อันนี้จะเป็น ไข่มุกบราวชูก้าชีสนะครับ นี่อันใหม่ ไอ้ น่ากินมาก ผมเห็นแล้วแบบ เอ้ย น่าจะเป็นอันใหม่นะ ไม่รู้ใหม่ไหนเก่าแต่เห็นแล้วแบบเพิ่งเห็นนะ น่าทดลอง เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูนะครับ ว่าน่าโดนหรือเปล่า ราคาอยู่ที่ สามสิบบาทนะครับ อือฮึ เราจะลองเปิดให้ดูนะ นี่ บราวชูก้าอีกแล้ว ครั้งที่แล้วจะเป็นของเนสเล่เนาะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เออ นั่นแหละ บราวชูก้าเหมือนกัน แต่อันนี้ก็จะเป็นของ wall นะครับ นี่นะครับแกะออกมา นี่ เฮ้ย อันนี้ก็ต้องอย่าเหลือนะ อร่อย ต้องกิน ต้องกิน อันนี้ต้องกิน นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เออ อันนี้ก็จะถอดมาดีกว่านะ นี่ อันนี้แหละครับ ผมว่าน่าจะเป็นบราวเนาะ เม็ดบราวเนี่ย เม็ดมันจะเป็นอย่างเงี้ย ดูกันหน่อยนะ ปกติจะเป็นถั่วใช่ไหม แต่อันนี้จะเป็นแบบ เหมือนเป็นน้ำตาลไหม เออ น้ำตาลนี้ เดี๋ยวจะลองกัดคำแรกให้ ให้ดูนะ อันนี้น่าเป็นชานมนะครับ ตรงนี้ เออ เป็นพวกแบบที่เรียกว่าบราวชูการ์ที่มันไหม้อะ น้ำตาลที่ไหม้เนาะ อันนี้ก็เป็นครีมนะ ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันมีอะไรอีก ข้างในจะได้ก็อาจจะผ่าไหม เดี๋ยวผมกัดดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆนะ ปลาเปิด อืม น้ำตาลอยู่อย่างนี้ ที่บอกว่าน้ำตาล บราวชูก้าน่าเป็นน้ำตรงนี้ น้ำ น้ำตรงนี้ครับ เห็นไหม ตรงนี้ ตรงนี้ ก็ <laughs> น้ำตรงนี้แหละ น่าจะใช่ละ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นชานม อือฮึ แต่ถามว่ากลิ่นรสชาติชัดไหม ก็มันมีนะ แต่แบบมันไม่ได้ชัดเหมือนกับว่าพวกชานมทั่วไปที่มันที่เรากินกันปกติมันจะชัดเจนเลยว่าเออนี่คือชานมแล้วบราวชูก้ามันจะรสชาติ แต่อันนี้มันเหมือนกับแบบ นิดหน่อยอะไม่ได้เยอะ แต่อันนี้ผมยังไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไร แต่มันไม่ใช่ถั่ว ปกติมันจะเป็นถั่วใช่ไหม เนี่ยดูดิ อันนี้น่าเป็นชีสผมว่าน่าจะเป็นชีสเออใช่ชีสแหละเพราะมันออกแบบเค็มๆหน่อย แต่น้ำตรงเนี้ย เออเนี่ยมันคือแบบ น้ำตาลอะน้ำตาลไหมอะ บราวชูก้านะ อืม ถ้าเต็มสิบนะ ให้มันเหมือนกับแบบบราวชูก้าเหมือนกับแบบ เนสเล่ที่เป็น อะไรกลมๆนะ โมจิใช่ไหมอันนี้ยังรู้สึกว่ายังยังรสชาติยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะยังแบบอ่อนหน่อย อืมถ้าจะเป็นแบบว่าให้มันชัดเจนว่านี่คือบราวชูก้าคือแบบ ไข่มุกอะไรเงี้ยต้องเป็นแบบเป็นพวกนั้นไปเลยโมจิไอติมไอติมไอติมโมจิอ่ะ อันนี้จะกินให้ดูนะ อร่อย แต่ถ้าซื้อไหมก็ซื้อนะแต่ถ้าให้เลือกถึงความชัดเจนก็จะบอกแล้วว่าเปรียบเทียบอันนี้แต่อันนี้นะก็คือ เอาเป็นเบาถ้าจะชัดเจนจริงก็น่าจะเป็นโมจิบราวชูก้าที่แบบมันเข้มข้นกว่าอันนี้แบบยังแบบแค่รู้สึกสัมผัสนิดๆหน่อยๆ สรุปประมาณนี้นะก็คือ ถ้าพูดถึงรสชาติ ก็ยังถ้าเต็มสิบก็ยังรู้สึกแบบว่าได้สี่ห้าอยู่ ยังแบบไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะอืม อยากให้อยากจะเข้มข้นจริงๆแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือ บราวชูก้าจริงๆอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นแบบถ้าให้เปรียบเทียบนะครับของ ของอันนี้กับโมจิที่เรากินมาครั้งที่แล้วก็น่าจะเป็นโมจิบราวชูก้าที่แบบ เออนั้นน่าจะชัดเจนกว่าแต่ถามว่าอันนี้ก็อร่อยครับระดับหนึ่งแต่มันออกจะจางๆหน่อยถ้าอยากคนที่ต้องการความเข้มข้นจริงๆอ่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือฉันกินชานมเลยก็ต้องเป็น อีกแบรนด์หนึ่งมากกว่าเนสเล่นะผมก็มารีวิวประมาณนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ